สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นอนุบาลสามมาเจอกับครูปออีกแล้วนะคะในวันพุธที่แปดเดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะวันนี้เราจะมาเรียนด้วยกันทั้งหมดอยู่สามวิชาเหมือนเดิมนะคะนักเรียนนักเรียนพร้อมหรือยังคะพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นอนุบาลสามนะคะมาเจอกับครูปออีกแล้วนะคะให้นักเรียนหยิบหนังสือเรียนรู้บุคคลและสถานที่แวดล้อมตัวเด็กเล่มนี้ลงมาเลยนะคะ อ่าพอนักเรียนหยิบเสร็จแล้วนะคะให้นักเรียนเปิดไปที่หน้ายี่สิบเก้าค่ะ หน้ายี่สิบเก้านะคะอ่า เราจะเรียนเรื่องเกี่ยวกับผู้นำพอเพียงนะคะผู้นำพอเพียงนักเรียนรู้จักไหมคะอ่าบุคคลในรูปนี้คือใครคะ อ่าก็คือในหลวงรัชกาลที่เก้าของเราเองนะคะลูกอ่า อ่า เขาเอ่อท่านจะเป็นบุคคลสำคัญนะคะเป็นผู้นำพอเพียงนะคะอ่าในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงมีพระมหากรุณาธิคุณนะคะแก่ปวงชนชาวไทยนะคะลูกด้วยทรงริเริ่มโครงการเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำรินะคะเพื่อให้ประชาชนพึ่งพาตนเองได้นะคะลูกอ่ายกตัวอย่างเช่นก็คืออ่าการทำเกษตรนะคะทฤษฎีใหม่ก็คือ อ่ามีการทำสวนทำไร่เลี้ยงสัตว์นะคะเลี้ยงปลา อาอยู่ในสวนอยู่ในพื้นที่เดียวกันนะคะเป็นอ่าสินเป็นเกษตรแบบพอเพียงนะคะ แล้วก็การเก็บออมออมทรัพย์นะคะลูกอ่าลูกอยู่ที่โรงเรียนก็เราจะมีการออมทรัพย์ใช่ไหมลูกอ่าออมทรัพย์กับครูแอนนี่ก็เป็นการอ่าโครงการเกี่ยวกับอ่า ตามเศรษฐกิจพอเพียงนะคะอ่านักเรียนมาดูสิคะ อ่าให้นักเรียนมาดูสิคะเขาบอกว่าให้นักเรียนฟังคำกรนะคะอ่า ฟังคำกรแล้วก็บอกความรู้สึกนะคะของตัวเองนะคะโดยการวาดรูปตามเนื้อหาที่นักเรียนได้ฟังคำกรจากครูปอนะคะอ่าฟังด้วยกันนะคะ อยู่อย่างพอเพียงช่วยเลี้ยงเราได้ เก็บออมเงินไว้ใช้ในวันหน้าปลูกผักผลไม้เลี้ยงไก่เลี้ยงปลาปลูกข้าวในนา เป็นอาหารเราอ่าคำกรนี้เขาก็มีความหมายยังไงลูกอ่าเราก็อยู่แบบพอเพียงใช่ไหมลูกอ่ามีการเก็บออมนะลูกแล้วก็มีการปลูกผักปลูกผลไม้นะลูกเนาะแล้วก็เลี้ยงไก่ได้เลี้ยงปลาก็ได้นะคะมีการปลูกข้าวนะคะลูกอ่าใช้เป็นอาหารถ้าเหลือเราก็สามารถนำไปขายก็ได้ใช่ไหมนักเรียนหรือว่าเอาไปแจกจ่ายเพื่อนบ้านก็ได้นะคะให้นักเรียนฟังครูปอเสร็จแล้วก็วาดรูปนะคะตามความรู้สึกของลูกว่าเอ๊ะเศรษฐกิจพอเพียงเป็นยังไงลูกอาจจะวาดเป็นลูกอาจจะวาดอ่าการปลูกผักหรือว่าการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ก็ได้เออหรือว่าอ่าการออมทรัพย์ก็ได้นะคะลูกอ่าอันนี้ง่ายๆเลยนะคะอ่าทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเรียนวิชาเอาป้าคิดด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะนักเรียนมาเจอกับครูปอในวิชาที่สองนะคะให้นักเรียนหยิบหนังสือเอาป้าคิดมาเลยค่ะอ่าแล้วเราไปเปิดกันที่หน้า ยี่สิบสองนะคะอ่าเรามาร่วมกันร้องเพลงอ่า Merry Christmas ด้วยกันก่อนนะคะพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วไปดูคลิปเพลง คริสต์มาส Jingle Bell ได้เลยค่ะ
English for Alpha Kids, Book five.
Christmas, page twenty-two. Listen, sing the song, and write the related word.
Jingle bells. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun is it to ride in a one-horse open sleigh. Hey!
อ่าหลังจากที่เราร้องเพลง Jingle Bell ไปเรียบร้อยแล้วนะคะให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า ยี่สิบสี่ นะคะเราไปท่องคำศัพท์ด้วยกันก่อนนะคะลูกอ่าเป็นอ่าเรื่องเกี่ยวกับฤดูกาลนะคะ Season in Thailand นะคะฤดูฤดูกาลของประเทศไทยเรานะคะลูกเอาเราไปท่องคำศัพท์ตามคลิปก่อนก่อนนะคะ
English for Alpha Kids, Book five.
Seasons in Thailand, page twenty-four. Listen, repeat, and trace the words.
Summer. Rainy season. Winter.
ค่ะ จากที่นักเรียนได้ฟังคำศัพท์ตามคลิปไปแล้วนะคะลูก อ่า ให้นักเรียนมาอ่านกับครูอีกรอบหนึ่งนะคะ Summer ฤดูร้อน Rain season ฤดูฝน Winter ฤดูหนาว ให้นักเรียนเขียนตามรอยนะคะ อ่า แล้วมาดูข้อต่อไปนะคะลูก ข้อต่อไปเขาบอกว่าให้นักเรียนสังเกตภาพสัญลักษณ์ เขียนตัวอักษรและอ่านคำศัพท์ อ่า นักเรียนดูซิ ข้อหนึ่งมันคือรูปอะไรคะ ฤดูอะไรลูก ฤดูหนาวใช่ไหมคะไม่ใช่ไหมอ่า ภาษาอังกฤษอ่านว่าอะไรลูก winter อ่า ให้นักเรียนเติมตัวอะไรลงไปที่ขาดหายไปคะ อ่า เติมตัว W อ่า I N อ่า T E R อ่า อ่า คำต่อไปคำที่สองเป็นรูปของฤดูอะไรคะ ฤดูฝนนะคะ rain season ใช่ไหมลูก อ่า เขียนยังไงคะนักเรียน อ่า เขียนแบบนี้ อ่า A I N ใช่ไหมลูก แล้วก็มีตัว Y อ่า season S E A S O N อ่า rain season นะคำที่สามแล้วลูก คือฤดูอะไร อ่า ก็คือฤดูร้อน summer อ่า ให้นักเรียนเขียนนะคะ S มีแล้วเนาะ S U M M E R อ่า ทำทันกันไหมคะ อ่า ถ้าทำเสร็จแล้วให้นักเรียนไปทบทวนคำศัพท์นะคะ อ่า season in Thailand ของเราให้สามคำเนี่ยนะคะ อ่า ลูกไปทบทวนนะคะ อ่า เดี๋ยวมาเจอกันกับครูปอวิชากิจกรรมสร้างสรรค์นะคะสวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับครูปอนะคะ ในกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ ให้นักเรียนหยิบใบงานใบนี้มาเลยค่ะ แล้วพร้อมกระดาษเส้นนะคะ ที่ครูแจกไปให้นะคะลูก แล้วก็จะมีวงกลมหนึ่งชิ้นใช่ไหมลูกอ่ากิจกรรมนี้ทำยังไงนะคะอ่าให้นักเรียนทำตามครูปอได้เลยค่ะ เริ่มจากนักเรียนจะต้องเตรียมกาวก่อนนะคะนักเรียนต้องเตรียมกาวก่อน อ่าให้เรียนพับกระดาษนะคะ อ่าแบบนี้นะคะนักเรียน แตะ ทากาวตรงตรงปลาย ด้านใดด้านหนึ่งนะคะลูกตรงที่เป็นกระดาษสีนะคะอ่าเอาไว้ตรงกลาง แล้วก็ติดอีก ครูทาผิดอ่ะทาตรงนี้นะคะลูก เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวมันจะกลายเป็นดอกไม้แสนสวยใน นักเรียน อย่าทากาวเยอะนะคะ เว้น เว้น <coughs> ความห่างของกลีบดอกไม้ด้วยนะคะนักเรียนมันจะได้สวยๆ อ่าพอนักเรียนทำแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะให้นักเรียน จับ ออกมาทีละเส้นนะคะจับกลีบออกมาทีละเส้นนะคะทากาวตรงปลาย แล้วนักเรียนก็ เอามาติดแบบนี้ตรงนี้ลูกก็ทากาวตรงปลายนี้นะคะ แล้วลูกก็เอามาติดแบบนี้ แล้วลูกก็มาติดแบบนี้ ติดแบบนี้นะคะ อ่า วงกลมนี่เอาไว้ทำอะไรวงกลมก็คือเป็นเกสรของมันนะคะเอาติดตรงกลางนะคะ ทากาวเกสรนะคะแล้วลูกก็เอามาติดตรงกลาง แน่ก็เป็นดอกไม้แสนสวยเลยชั้นอนุบาลสองอนุบาลสามทำได้ไหมคะนักเรียน ไม่ยากเลยนะคะตรงกลีบ ตรงใบไม้ของมันเนี่ยนักเรียนทาสีด้วยนะคะระบายสีด้วยสีเขียวนะคะลูกตรงก้านอาจจะเป็นสีน้ำตาลนะคะอ่าทำเสร็จแล้วส่งผลงานมาให้ครูปอดูด้วยนะคะว่าใครจะทำสวยอ่า แล้วมาเจอกับครูปออีกนะคะชั้นอนุบาลสองและชั้นอนุบาลสามในวันพรุ่งนี้นะคะวันนี้ครูปอขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ